กว่า 20 ปีที่เราได้ผลิตบัณฑิตและมหาบัณฑิต ด้านการบริหารธุรกิจ ภายใต้ชื่อ สถาบันราชภัฏชัยภูมิ และมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ชัยภูมิราชภัฏ University หรือ CPRU วันนี้คณะบริหารธุรกิจชัยภูมิ Business School หรือ CPBS ได้เติบโตและสวยงาม พร้อมผลิตบัณฑิตและมหาบัณฑิต ด้านการบริหารธุรกิจที่มีคุณภาพออกไปรับใช้ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ด้วยหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต Bachelor of Business Administration Program หรือ BBA มุ่งผลิตบัณฑิตระดับปริญญาตรี ที่สามารถจะเลือกเรียนภาคปกติ เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในสาขาวิชาบริหารธุรกิจ Business Administration วิชาเอกการจัดการ Management เน้นการเรียนการสอนการจัดการสมัยใหม่ วิชาเอกธุรกิจดิจิทัล Digital Business เรียนรู้การตลาดผ่านธุรกิจดิจิทัลทุกช่องทาง วิชาเอกการเงิน Finance เรียนรู้วิธีการบริหารการเงินแบบรอบด้าน พร้อมทั้ง วิชาเอกการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ Modern Trade Business Management เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติการณสถานประกอบการ บนความร่วมมือทางวิชาการ กับบริษัท CPO จำกัดมหาชน หรือ 7-Eleven และสาขาวิชา การท่องเที่ยวและบริการ Tourism and Hospitality เน้นสอนงานบริการและการท่องเที่ยวอย่างครอบคลุม หรือจะเลือกเรียนภาคการศึกษาเพื่อปวงชน หรือภาคกสพช เรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ในสาขาวิชาบริหารธุรกิจ Business Administration วิชาเอกการจัดการ Management วิชาเอกธุรกิจดิจิทัล Digital Business และวิชาเอกการเงิน Finance ก็ได้ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต Master of Business Administration Program หรือ MBA มุ่งผลิตมหาบัณฑิตระดับปริญญาโท ภาคพิเศษ ที่สามารถจะเลือกเรียนแบบแผนกหรือแผนขอก็ได้ ในสาขาวิชา การจัดการธุรกิจและนวัตกรรม Business and Innovation Management พบกับความทันสมัยของอาคารสถานที่ และอุปกรณ์การเรียนการสอนครบครัน ด้วยห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องปฏิบัติการภาษาอังกฤษธุรกิจสุดล้ำ และห้อง CPRU Innovation Club by GSB Startup เรามีบุคลากรและคณาจารย์มากมาย หลากหลายความรู้และความเชี่ยวชาญด้านการบริหารธุรกิจรอคุณอยู่ พวกเราพร้อมแล้วที่จะอยู่เคียงข้างคุณทุกย่างก้าวในด้านการบริหารธุรกิจมาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จร่วมกันกับครอบครัวบริหารธุรกิจราชภัฏชัยภูมิเปี่ยมสุขกันนะครับ เลือกเรียนบริหารธุรกิจเลือก CPBS CPRU